ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เรา จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับ การเขียนโปรแกรมนะครับ การประยุกต์ใช้งาน คำสั่งในการเขียน เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็นเกี่ยวกับสัญญาณนาฬิกานะครับ ใครที่เคยเขียนแล้วก็ อาจจะ ง่ายนะครับ เข้าใจว่ามันง่าย ส่วนใครที่ยังไม่เคยเขียน ก็ค่อยๆดูแล้วก็เขียนตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขียน ก็วันนี้ก็พยายามจะใช้เวลาให้ กระชับที่สุดนะครับ แล้วก็จะ พยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาตัวโปรแกรมที่ผมส่งให้ทุกคนนะครับ มา มาเปิดให้ดู นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้เลย ก็ เดี๋ยวตัวนี้ผม simulate เอาไว้แล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ในบรรทัดนี้นะครับ ช่วงบรรทัดนี้ ตั้งแต่ M แปดพัน M อ่า เอ็ม สี่เก้าเก้า นะครับ จนมาถึงตัวนี้ เราสังเกตเห็นอะไรบ้างครับ ตัวนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่า เดี๋ยวให้ให้ให้ทุกคนดู ดูตาม step นี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็คือ เรา เทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าวงจรไฟฟ้าตัวหนึ่งนี่แหละ ที่ไฟมันสามารถถ้าขึ้นไอ สัญลักษณ์เป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยก็คือ มัน on นะครับ แล้วก็สัญญาณ ไฟเนี่ยมันจะวิ่งวิ่งวิ่งมาได้นะครับ ก็เหมือนกับว่าไฟมันวิ่งมาถึงตรงนี้ แล้วก็วิ่งมาถึงตรงนี้ พอมันมารออยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมารออยู่ไอ้ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม ที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้ นะครับ นะตัวเนี้ยนั่นอันนี้คือหน้าที่ของมันเลยโดยตรงเลยครับ ทำหน้าที่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา ทีละหนึ่งวินะครับ on off on off อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ที่นิยมใช้กันก็จะเป็น อ่าอย่างเช่นใครเคยสังเกตเห็นไฟ ไฟ tower light เขียวเหลืองแดงของเครื่องจักรนะครับ ที่มันจะมีการกระพริบ เขาก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ สัญญาณนาฬิกาจาก เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม นี่แหละไปเขียน ให้มันกระพริบนะครับ กระพริบช้ากระพริบเร็ว เราก็เลือกใช้ตาม ตาม คุณสมบัติของมันได้เลย ซึ่งมันมีอยู่ในคู่มือนะครับ ถ้าทุกคน เปิดคู่มือนะครับ ถ้าใครที่ เข้าไปใน Google แล้วก็โหลดนะครับ อาจจะเป็น พี แอล ซี Programming Mitsubishi แล้วก็ใช้คำว่า .pdf นะครับ .pdf ข้างหลังด้วย มันก็จะมีไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ขึ้นมาให้เราโหลดนะครับ แล้วก็โหลดมาดูหน้าตาของ ไอตัว manual นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ครับ มีโหลดทั่วไปนะครับ ใครโหลดโหลดใน Google ได้เลยนะครับ แต่ปัญหาคือมันเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ มันก็จะลำบากหน่อยกับพวกเราที่ไม่ ไม่ได้ เชี่ยวชาญหรือเก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้น ก็ใช้ Google แปลเอานะครับ ง่ายๆ อะไรที่เราอ่านไม่ออกแล้วก็ Google อย่างเดียวเลยนะครับ ง่ายดี ทีนี้ วิธี วิธีดูนะครับ เราก็ search นะครับ ใช้วิธี search คลิกขวาเลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ไฟล์ตัวนี้นะครับ find นะครับ หรือกด Ctrl F ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นแท็บตัวนี้มา แท็บนี้ก็คือเอาไว้ให้เรา พิมพ์ keyword ที่เราต้องการค้นนะครับ อ่า อย่างเช่นเรากำลังเรียนเรื่อง แปดศูนย์หนึ่งสาม อยู่ว่ามัน มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องนอกจาก เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม ที่มันสัมพันธ์กัน เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม เราคีย์อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กด enter ทีนี้มันก็จะ random หาให้เรา เนี่ย มันก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ เนี่ย เราก็จะสังเกตเห็นว่าไอหัวข้อ หกจุดสอง เนี่ยมันคือ clock device นะครับ ไอ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ ถึง เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งเก้า เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับอุปกรณ์ นาฬิกานะครับ อุปกรณ์ที่เป็นสัญญาณนาฬิกา ที่นิยมนิยมใช้กันนะครับ นิยมใช้กันก็จะเป็น ตัว หนึ่ง วินะครับ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม เนี่ย จะ on off เป็นอ่าเหมือนกับไฟกระพริบนะเนาะ ทีละ หนึ่ง วิไอ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสี่ นี่ก็จะทุกๆ หนึ่ง นาที on ครั้งหนึ่งตัวไอ้ก็ ทุก หนึ่ง วิ on ครั้งหนึ่งส่วนไอ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยมันก็จะเป็นเสี้ยววินาทีนะครับ เป็น หนึ่งร้อย millisec นะครับ ก็จะคือมันกระพริบเร็วมาก ก็ ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่ก็ไปใช้เกี่ยวกับสัญญาณพันนะครับ เพราะพวกที่ใช้ความเร็วสูงเราสายตามองไม่ทันนะครับ หลักๆก็ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม นี่แหละครับที่เราเอาไปใช้ ส่วนตัวอื่นใคร ใครเคยเขียนเคยใช้ก็ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับหน้านี้ กลับไปที่ โปรแกรมนะครับ กลับไปที่โปรแกรม อ่า ก็คือ ไอ ไอตัวนี้นะครับ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม เนี่ย ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามัน มันทำให้เกิดการนับไปเรื่อยๆนะครับ ไอ เอ็น ซี พี นี่ก็คือการนับขึ้นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะสอนไปแล้วนะครับใน YouTube ทุกคนก็ไปค้นดูได้นะครับ ย้อนหลัง น่าจะเป็นปีปีกว่าแล้วครับ แต่ก็ยังอยู่ในช่องนั่นแหละครับ ก็ค้นดูได้วิธีการเขียน ไอ เอ็น ซี พี ดี อี ซี พี นับขึ้นนับลงนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามามาดูเฉพาะวงจรนี้ ก็พอ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม on ทีละหนึ่งวิ ก็ทำให้เกิดการนับ ต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันดูนะครับ มือใหม่อาจจะยังงงๆนะครับ งั้นเราขึ้นชีตใหม่เลยนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ไอกระดาษเปล่าๆเนี่ย new เราก็เลือกเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม จี ก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ แล้วก็โอเคไป นี่นะครับ ก็จะได้ ชีตใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา ทีนี้ทุกคนคีย์ตามเลยนะครับ วิธีการคีย์ เราจะเอาแบบสั้นๆนะครับ คีย์เพื่อให้รู้หลักการทำงานของ ตัว เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม ที่จะนำไปใช้จริง ก็คีย์เลยครับ กด เอฟ ห้า นะครับ กด เอฟ ห้า แล้วก็พิมพ์เลยปะ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม Enter นะครับ เสร็จแล้ว ก็ เราจะจะเขียนตัว ตัวรับค่านะครับ ก็จะเป็นตัวมอนิเตอร์ เราอาจจะเขียนเป็นอ่า คีย์ที่ เอฟ แปด นะครับ เอฟ แปด แล้วก็ พิมพ์ I N C P แล้วก็ เคาะนะครับวรรคหนึ่งวรรค แล้วก็ คีย์คำว่า D ศูนย์ ตัวนี้ก็คือ data D ศูนย์ นะครับ อะไรก็ได้นะครับ ความหมายก็คือ I N C P ก็คือ increment แบบทีละพันนับขึ้นแบบทีละ หนึ่งพัน ให้ไปเก็บ data ใน D ศูนย์ กด enter ไป แล้วก็กด เอฟ สี่ นะครับ ลอง simulate ดูนะครับ วิธี simulate ทุกคนยังจำกันได้หรือเปล่านะครับ ก็มาที่ debug ตรงนี้นะครับ แล้วก็ start simulate ก็จะขึ้นคล้ายๆกับการโหลดเข้าตัว พี แอล ซี จริงนะครับ อ่า นี่ มันทำงานแล้วนะครับ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม เนี่ยกระพริบแล้ว แล้ว I N C P เนี่ย I N C P ก็จะนับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นับขึ้นไปเรื่อยๆ อ่า ไหนๆก็ได้คีย์แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราคีย์เพิ่มนะครับ กด ตัวนี้ออกก่อนนะครับ stop simulate เดี๋ยวลองเขียนเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่า กด shift แล้วก็กด เอฟ เก้า นะครับ คีย์ลัด เดี๋ยวกด เอฟ สอง ก่อนนะครับ เพื่อเข้าสู่โหมดการเขียน กด เอฟ สอง เข้าสู่โหมดการเขียน แล้วก็กด shift กด เอฟ เก้า ก็คือเพิ่มเส้นเข้ามานะครับ เพิ่มเส้น เพิ่มเส้นลง หนึ่งเส้น ก็ทีนี้ก็ลองเขียน D E C P นะครับ กด เอฟ แปด แล้วก็ D E C P วรรค D หนึ่ง อ่า ประมาณนี้นะครับ กด เอฟ สี่ นะครับ compile ไป แล้วก็ simulate ดูนะครับ debug แล้วก็ start simulate ดูเลย อ่า เริ่มแล้วครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นการทบทวนการเขียน I N C P D E C P ด้วยนะครับ แล้วก็ได้สัญญาณนาฬิกาเข้ามาประยุกต์ใช้ร่วมกันนะครับ ตัวนี้ก็คือนับไปเรื่อยๆ เราจะเอาไปทำอะไรก็ได้ เราจะเอาไปสั่งให้หลอดไฟมันกระพริบ แล้วก็เขียนหลอดไฟขึ้นมาเลยนะครับ เขียนขึ้นมาเลย ก็เอา เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม เนี่ยมาวางขวางไว้นะครับ มันก็จะทำให้หลอดไฟกระพริบทีละหนึ่งวิกระพริบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองเอาไปเขียนดูนะครับ อย่างตัวอย่างใช้จริง อ๋อปิดไปแล้วนะครับ ตัวอย่างใช้จริงก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ ที่เปิดให้ดู มีแค่นี้นะครับ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม การประยุกต์ใช้สัญญาณนาฬิกาง่ายๆครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ลองประยุกต์ใช้ดู ถ้า สงสัยอะไรที่เรายัง คิดว่ามันไม่ค่อยเข้าใจอะครับ อย่างเช่น เราอยากจะดู อย่างอื่น แล้วก็เข้ามาที่ชีตของแมนนวลตัวนี้นะครับ แล้วก็ ค้นหาสิ่งที่เราต้องการเลย เราอยากจะรู้ คำสั่ง move เราก็พิมพ์ M O V แล้วก็ enter ครับ แล้วก็ enter ไปเรื่อยๆนะครับจนไปเห็น ใน ในหน้าที่มัน เขียนตัวอย่างให้เราดู ครับ อ่าอย่างตัวเนี้ยนะครับเนี่ยตัวอย่างในการเขียน แล้วก็ มี อะไรอ่ะ มีคำอธิบายเนาะ อย่างตัวนี้ลักษณะการเขียนเนี่ยเช่น เอ็ม ศูนย์ move move ก็คือการย้ายค่า ย้ายค่า ค่าคงที่ไอตัวเลข เค สามสิบ นะให้ไปเก็บไว้ที่ D แปดศูนย์หนึ่งสาม นะครับ คนละตัวกับ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม เมื่อกี้นะครับ คนละตัวกัน อันนี้คือ D หมวด Data นะครับ ไม่ใช่หมวด M ก็ ลองฝึกกันดูนะครับ วิธีอ่านแมนนวลอ่านทุกอย่างมีในแมนนวลหมดแล้ว เพียงแต่ว่าเราจะหามันเจอหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะครับ โอเค โอเคนะครับทุกคน ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็ ตอนนี้ก็ สิบสาม นาทีแล้วนะครับ สิบสี่ นาทีแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่อยากให้ยาวเกินไป เพราะว่าไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากมายนะครับ เป็นการ แค่แนะนำว่าไอตัว เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม เนี่ยมันคืออะไร มันเขียนยังไงแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราสะสมคำสั่งในการเขียน ไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราก็เริ่มเขียนตามเงื่อนไข เดี๋ยวผม เปิดตัวนี้ให้ดูก่อนแล้วกัน อ๋อ ตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เป็นคำอธิบาย ไอ้รุ่น พี แอล ซี แต่ละรุ่นอาจจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละซีรีส์ อย่าง เอฟ เอ็กซ์ Series A Series Q Series นี่เขียนไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม เนี่ยเราเขียนใน เอฟ เอ็กซ์ แต่พอมาเป็นรุ่น Q นะครับ แต่พอมาเป็นรุ่น Q อ่า มันจะเป็น เอส เอ็ม ซี หนึ่งสอง นะครับ อันนี้ถ้าใครที่ทำ พี แอล ซี ขั้น Advanced ก็คือรุ่น Q มันจะ Advanced ขึ้นไปอีก ก็จะเจอนะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ฝากทุกคน ไปทบทวนกันดูนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน พี แอล ซี Easy จะได้มีกำลังใจที่จะ ออกมาให้ข้อมูล เรื่อยๆนะครับ ก็ต่อไปก็อาจจะมีการเชิญ เชิญอ่า คนที่อยู่หน้างานจริงอย่างคนที่ผลิตเครื่องจักรอย่างเงี้ย มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ ได้รับรู้นะครับ ว่าในวิธีการทำงานของเขาเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ